ถ้าเพื่อนๆไม่อยากติดโควิดนะครับนี่คือ ห้า อาหารที่ห้ามกินในช่วงระบาด สวัสดีครับ ผมโอ๊คสุภเริกษ์ DoctorSixpack ช่วงนี้นะครับโควิดพุ่งสูงมากนะครับติดเชื้อวันละมากกว่า สองหมื่น แล้วก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ไม่รู้จะได้ฉีดเมื่อไหร่เนี่ยแล้วก็ถามโอ๊คว่าถ้าไม่อยากติดโควิดมีอาหารอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษบ้างไหมที่ถ้าเกิดกินไปแล้วเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันตกหรือถ้ากินไปแล้วเนี่ยจะเสี่ยงในการรับเชื้อโควิดมาแล้วอาการจะหนักรุนแรงเชื้ออาจลงปอดได้นะครับมีนะครับเพื่อนๆวันนี้ห้าอาหารนี้นะครับถ้ากินเนี่ยภูมิคุ้มกันตกถ้ากินเนี่ยอ้วนถ้ากินเนี่ยจะแก่เร็วอันที่หนึ่งเลยคือน้ำตาลนะครับของหวานทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นน้ำผักผลไม้อันนี้ตัวดีเลยนะครับเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าโมกไม่กินน้ำหวานไม่กินน้ำตาลเลยแต่ดื่มน้ำผักผลไม้ที่อยู่ในกล่องเพื่อนๆทราบไหมครับว่าน้ำผักผลไม้ที่อยู่ในกล่องเหล่านี้มีน้ำตาลฟรุกโตสแล้วอาจจะมีน้ำตาล High Fructose Corn Syrup นั่นก็คือน้ำตาลข้าวโพดดัดแปลงนะครับที่จะทำให้ไขมันพอกตับที่จะทำให้กรดยูริกสูงขึ้นเสี่ยงเป็นเกาต์ที่จะทำให้เราแก่เร็วนะครับและจะยับยั้งกระบวนการชะลอวัยหรือ เอ เอ็ม พี เค ได้นะครับดังนั้นน้ำตาลนะครับหลีกเลี่ยงในน้ำผักผลไม้น้ำตาลนะครับหลีกเลี่ยงในอาหารหวานทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นในบิงซูนะครับไม่ว่าจะเป็นในน้ำแข็งใสนะครับไม่ว่าจะเป็นในโดนัทไม่ว่าจะเป็นในไอติมนะครับหรือจะมาอยู่ในรูปแบบของอาหารแฝงนะครับเพื่อนๆนั่นก็คือพวกกาแฟ ทรี in วัน ชา ทรี in วัน นะครับหรือจะเป็นการกินผลไม้หวานๆในปริมาณสูงๆนะครับใครที่ชอบกินองุ่นวันละหลายๆพวงใครที่ชอบกินแตงโมวันละสองลูกใครที่ชอบกินทุเรียนวันละสี่เม็ดแปดเม็ดแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับภูมิคุ้มกันตกนะครับนะเพราะอะไรนะครับเพราะเวลาเรากินน้ำตาลเข้าไปเนี่ยร่างกายของเราจะเครียดนะครับหลังจากนั้นสามสิบนาทีภูมิคุ้มกันของเพื่อนๆจะตกนะครับแล้วไม่หนำซ้ำนะครับน้ำตาลเนี่ยจะแย่งยับยั้งนะครับการรับวิตามินซีให้เม็ดเลือดขาวไปใช้ด้วยนะครับดังนั้นนะครับหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำตาลการรับน้ำตาลจากอาหารแฝงและการกินแป้งขัดสีที่มากเกินไปจากข้าวขาวเส้นขัดขาวมันสำปะหลังเฟรนช์ฟรายและขนมปังด้วยนะครับและอาหารอันตรายมากอย่างที่สองนะครับก็คืออาหารทอดทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะอาหารทอดจากไข่ดาวไข่เจียวจากหมูกรอบจากข้าวผัดที่ใช้น้ำมันพืชแปลงรูปนะครับเพราะเวลาเขาถูกทอดนะครับเขาจะถูกเกิดกระบวนการ oxidize นะครับ oxidize คือการทำให้โมเลกุลเนี่ยไม่เสถียรนะครับอิเล็กตรอนไม่ครบคู่จะทำให้สิ่งเหล่านี้ไปเป็นสารอักเสบไปทำร้ายหลอดเลือดไปทำร้ายอวัยวะไปทำร้ายเนื้อเยื่อทำให้เพื่อนๆเนี่ยยิ่งเกิดภาวะอักเสบยิ่งติดเชื้อง่ายยิ่งภูมิคุ้มกันตกยิ่งแก่ง่ายความดันอาจจะสูงขึ้นไขมันในเลือดอาจจะสูงขึ้นด้วยก็ได้ที่สำคัญพุงเนี่ยใหญ่ขึ้นแน่นอนถ้าเพื่อนๆกินของทอดนะครับดังนั้นลองเปลี่ยนของทอดมาเป็นสูตรหมอก็คือกินแบบต้มกินแบบลวกกินแบบนึ่งแล้วก็กินแบบตุ๋นนะครับอาหารอันตรายอย่างที่สามนะครับนั่นก็คือ การใช้น้ำมันพืชแปลงรูป หรือน้ำมันพืชที่มีคำว่า refine นะครับ น้ำมันพืชเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันปาล์ม น้ำมันคาโนล่า หรืออาจจะเป็นน้ำมันรำข้าวที่ไม่ได้ผ่านการสกัดเย็นนะครับ น้ำมันพืชเหล่านี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้เพื่อนๆโยนทิ้งไปให้หมดเลย แล้วไปกินน้ำมันมะกอก น้ำมันอะโวคาโด หรือน้ำมันรำข้าวสกัดเย็นแทนนะครับ ข้อที่สี่คืออาหารที่เป็นกรด อย่างเช่นผลิตภัณฑ์จากนมวัวนะครับ หรือ dairy product นะครับ เพราะนมวัวนะครับหลายๆคนเนี่ยแพ้นมวัว และนมวัวเนี่ยอาจจะทำให้เรามีภาวะเป็นกรดในร่างกาย โควิดนะครับชอบภาวะเป็นกรดในร่างกาย และเขาจะสามารถแพร่เข้าสู่เซลล์อื่นในร่างกายเราได้ ถ้าเกิดเราไปรับเชื้อเข้ามานะครับ ดังนั้นนะครับในช่วงนี้หลีกเลี่ยงการดื่มนม การกินอาหารจากผลิตภัณฑ์จากนมวัว ไม่ว่าจะเป็นเนยชีสนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มาจากวัว ข้อที่ห้านะครับอันตรายมากๆเลยอันนี้ก็คืออาหารแปรรูปทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไม่ว่าจะเป็นข้าวสำเร็จรูปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารแช่แข็ง ไม่ว่าจะเป็นอาหารกระป๋องนะครับ หรือว่าจะเป็นอาหารอะไรก็แล้วแต่ที่สำเร็จรูป เพราะอาหารเหล่านี้นะครับ เวลาเขาผ่านกระบวนการการแปรรูป วิตามิน เกลือแร่ กากใย สารพฤกษาเคมีนะครับ จะหายไปหมดเลย สิ่งที่เราได้ก็เป็นเพียงแค่แคลอรี่หรือพลังงานที่ว่างเปล่าเท่านั้น และสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสู้กับโควิดนะครับเพื่อนๆก็คือวิตามิน เกลือแร่ และสารพฤกษาเคมี แต่หากเรากินอาหารแปรรูปนะครับ เพื่อนๆจะไม่ได้รับสิ่งเหล่านี้ และเพื่อนๆจะได้รับพวกสารพิษนะครับ จากพวกน้ำตาลข้าวโพด จากพวกสีปรุงแต่ง จากพวกโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรือผงชูรส และจากสารคงสภาพต่างๆนะครับดังนั้นนะครับหลีกเลี่ยงไปเลยนะครับสิ่งนี้หากเพื่อนๆนะครับหลีกเลี่ยง ห้า สิ่งนี้ และหมอแถมให้ก็คือให้กินเทคนิค one ingredient food list หรือกินอาหารที่มีส่วนประกอบเพียงอย่างเดียวนะครับ นั่นก็คืออาหารธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาหารไหนที่เพื่อนๆหยิบฉลากมาอ่านแล้วมันมีเพียงแค่อย่างเดียว แบบนี้ครับกินได้ เช่นอะไรหมอเช่นอะโวคาโด บรอกโคลี ไข่ ผักต่างๆ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับ นี่คือสูตร one ingredient food list หรืออาหารส่วนประกอบหนึ่งอย่าง และนี่เป็นหนึ่งในเทคนิคนะครับที่หมอโอ๊คสอนในคอร์ส ไอ เอฟ สิบเอ็ด เคล็ดลับนะครับ ลดน้ำหนักยังไงให้ชะลอวัย ให้ผอมเร็วแล้วก็ไม่โยโย่นะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ ไอ เอฟ นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆหลีกเลี่ยงนะครับ ห้า กลุ่มอาหารนี้นะครับ หมอโอ๊คเชื่อว่าภูมิคุ้มกันของเพื่อนๆเนี่ยจะแข็งแรงมากขึ้น หากเพื่อนๆไปเจอโควิดแล้วเนี่ยจะสามารถสู้กับเขาได้นะครับ แล้วถ้าเกิดติดมาอาการอาจจะไม่หนัก อาจจะไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล อาจจะเพียงเพียงแค่กักตัวนิดๆหน่อยๆ แล้วก็หายเป็นปกติได้แน่นอนครับ หากเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะครับ ก็ฝากมาใน comment section เลยนะครับ เราเจอกันในคอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ